สวัสดีนะครับสำหรับใน episode ที่ 2 นี้นะครับก็จะเป็นการเฉลยละเอียดนะครับข้อสอบ A-Level นะครับในปี 2568 ต่อนะในข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 นะครับถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วนะครับเตรียมตัวของเอกสารประกอบการเรียนนะครับตัวของข้อสอบเก่าแล้วมาทำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับสำหรับข้อที่ 6 นะครับสีเหนียงของกิ้งก่าเพศผู้นะครับเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ควบคุมด้วยยีนเพียง 1 ยีนบนออโทโซมอ่านแค่ประโยคแรกอะแล้วมองลงไปอะก็ท้อแล้วอะครับเพราะว่าโจทย์ยาวอีกแล้วเหมือนกับข้อ 1 ใน episode ที่แล้วเลยใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยพี่ซันก็จะตั้งสติแล้วก็เปิดโหมด ในการตามหา keyword นะครับการอ่านของพี่จะต้องเป็นการอ่านเพียงครั้งเดียวเท่านั้นไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำข้อสอบไม่ทันนะครับอ่านต่อนะครับการสำรวจประชากรกิ้งก่านะครับในปีคศ 2023 ในเกาะภูเขาไฟแห่งหนึ่งซึ่งมีหุบเหวลึกขนาดใหญ่และแบ่งพื้นที่ของเกาะออกเป็นฝั่งตะวันออกและตะวันตก ตรงนี้เนี่ยใครที่เนื้อหาแม่นๆนะอ่านแล้วก็จะเอ๊ะ มันเป็นคำใบ้อะไรหรือเปล่าซึ่งพี่ซันไฮไลท์ขนาดนี้นะครับแปลว่ามันคือคำใบ้ครับเป็น keyword นะครับที่บ่งบอกว่าไอ้เจ้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับมันน่าจะมีผลเกี่ยวกับการแบ่งแยกนะครับทางภูมิศาสตร์นะครับหรือว่าการมี geographic barrier ซึ่งถ้าเกิดใครยังงงอยู่พี่ซันพูดถึงปัจจัยของการเกิด macro evolution หรือว่าการวิวัฒนาการระดับมหภาคนะครับ มี การแบ่งแยกทางภูมิศาสตร์ นะครับ การแบ่งแยกทางภูมิศาสตร์ซึ่งไอ้เจ้าการแบ่งแยกทางภูมิศาสตร์เนี่ยครับมันก็เป็นเหตุผลในการอธิบายการเกิดสปีชีส์ใหม่แบบ allopathic speciation นะครับ โอเคนะครับดังนั้นเนี่ย ตรงนี้พี่ซันก็จะได้แบบการโยง keyword แล้วถ้าเกิดน้องๆฝึกนะครับในการโยง keyword แบบนี้บ่อยๆเนี่ยข้อสอบที่เป็นลักษณะแบบข้อนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับขนมหวานของน้องๆเลยทีเดียวนะครับ ทีเนี้ยเขาพบว่ากิ้งก่าที่อาศัยอยู่เนี่ยครับมันมีอยู่หลายหมื่นตัวเลยนะโดยฝั่งตะวันตกเนี่ยจะพบเฉพาะกิ้งก่าเพศผู้ที่มีเหนียงสีแดงในขณะที่ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะ พบกิ้งก่าเพศผู้ที่มีเหนียงสีเหลืองนะครับก็คือเหนียงคนละสีนั่นเอง จากนั้นนะครับการสืบค้นข้อมูลย้อนหลังเนี่ยพบว่าเหตุการณ์ระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ของภูเขาไฟเมื่อ 30 ปีก่อนหน้าเนี่ยมันทำให้เกิดหุบเหวลึกนะครับความร้อนและธารลาวาเนี่ยทำให้สัตว์ประจำถิ่นส่วนมากตายไปเอ๊ะอีกแล้วอะนะครับก็คือในอดีตมันมีเหตุการณ์ระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ที่ทำให้เกิดการแบ่งแยกทางภูมิศาสตร์ใช่ปะแล้วก็ไอการระเบิดครั้งเนี้ยลาวามันทำให้สัตว์จำนวนมากตายไปนะครับรวมถึงตัวของกิ้งก่าด้วย get ไหม ซึ่งลักษณะแบบนี้ครับมันคือ random genetic drift นะครับหรือการเปลี่ยนแปลงความถี่ยีนแบบไม่จำเพาะ การเปลี่ยนนะครับ แปลง ความถี่ยีนอย่างไม่จำเพาะ นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวอย่างนะครับ รูปแบบเคสที่เราได้เรียนในบทเรียนก็คือลักษณะแบบนี้มันจัดเป็นปรากฏการณ์คอขวดหรือว่า bottleneck effect นะครับ คอขวดนะครับ มันก็เลยส่งผลทำให้กิ้งก่าในสองฝั่งใช่ป่ะของภูเขาไฟเนี่ยมันมีสีเหนียงที่แตกต่างกันแต่ยังไงก็ตามนะครับลักษณะสีเหนียงที่แตกต่างกันเนี้ยมันไม่ใช่ยีนที่ส่งผลต่ออัตราการอยู่รอดตอนที่ภูเขาไฟมันระเบิด get ป่ะมันเหมือนมันแค่ฟลุกมันเป็นแค่แบบ ความน่าจะเป็นที่ดันมีกิ้งก่าอยู่สองสีเท่านั้นที่แบบว่าเคราสองสีเท่านั้นที่รอดจากเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดในครั้งนั้นนะครับ ส่งผลทำให้ความหลากหลายทางพันธุกรรมนะครับที่เหลือต่ำลงนะครับต่อมาได้มีการปรับปรุงพันธุ์โดยการนำกิ้งก่าทั้งสองฝั่งเนี่ยมาเลี้ยงรวมกันในสวนสัตว์นะครับและพบว่าลูกผสมที่ได้มันเป็นหมันก็แปลว่ามันได้แยกจากกันเป็นคนละสปีชีส์อย่างสมบูรณ์ get ไหมตาม allopathic speciation เลยนะครับข้อนี้เขาถามว่าข้อใดระบุปัจจัยทางวิวัฒนาการนะครับที่ทำให้กิ้งก่าเพศผู้แต่ละฝั่งเนี่ยมีสีเหนียงที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็กลไกที่ทำให้เกิดสปีชีส์ใหม่ได้ถูกต้องนะครับซึ่งปลายตามอง choice เนี่ยก็จะพบว่าตรงกับ keyword ที่พี่สันได้ทดกันเลยนะครับก็คือ random genetic drift นะครับกับการแบ่งแยกทางภูมิศาสตร์หรือการปรากฏของ geographic barrier นั่นเองนะครับดังนั้นคำตอบก็จะเป็นข้อที่3นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นข้อสอบจากใน part ของวิวัฒนาการนะครับซึ่งส่วนตัวพี่ซันมองว่าง่ายกว่าข้อ5นะเพราะข้อ5มันต้องคำนวณไงถ้าเกิดเราไม่แม่นวิธีคำนวณมันก็อาจจะทำไม่ได้ถูกไหมครับแต่ว่าข้อที่6เนี่ยมันเป็นแบบทฤษฎีล้วนๆเลยนะครับ อ่ะ ไปกันต่อเลยนะครับ ข้อที่ 7 ครับ เป็นข้อที่มี pattern การโยนเอาข้อย่อยมาให้ แล้วก็ถามว่าข้อใดถูกข้อใดผิด ซึ่งข้อที่ 7 ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง ดังนั้นเดี๋ยวเรามาตามหาข้อที่ไม่ถูกนะเราไปจับผิดข้อสอบกัน ด้วยกันนะครับกอไก่นะครับ ปากใบหรือว่า stomata นะครับ ในแผ่นใบพืช พบเฉพาะชั้นผิวใบด้านล่าง ผิวใบด้านล่างเนี่ยเราเรียกว่า lower epidermis นะครับ ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่เจอปากใบได้เยอะ แต่มันไม่ได้จำเป็นต้องเจอแค่ข้างล่างเท่านั้นไง แปลว่ามันสามารถอยู่ข้างบนได้ด้วย มันอยู่ที่ upper epidermis ได้ด้วยนะครับ ขอไข่นะครับ palisade mesophyll นะครับ ประกอบด้วยเซลล์พาเรนไคมารูปร่างยาวเรียงตัวเป็นแถวตั้งฉากกับผิวใบ แล้วก็มีคลอโรพลาสต์เนี่ยสะสมอยู่ในเซลล์ เท่าที่พี่ซันอ่านดูเนี่ยครับ ก็ไม่เจอว่าขอไข่จะมีจุดไหนที่มันผิดแบบโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดนะ ดังนั้นพี่ซันให้ถูกไว้ก่อนนะครับ คอควายนะครับ spongy mesophyll นะครับ ประกอบด้วยเซลล์ที่รูปร่างไม่แน่นอนนะครับ ช่องว่างระหว่างเซลล์มาก และไม่มีคลอโรพลาสต์เดี๋ยวนะ spongy mesophyll เนี่ยมันอยู่ในใบนะครับ แล้วถ้าเกิดน้องๆนะครับ แม่นในเรื่องของเนื้อเยื่อใบจะพบว่า ทั้ง palisade mesophyll แล้วก็ spongy mesophyll เนี่ยต่างมีคลอโรพลาสต์ทั้งคู่ แต่แค่ ความหนาแน่นของคลอโรพลาสต์มันไม่เท่ากันเฉยๆ แต่ยังไงก็คือมันต้องมีอะครับ ที่ท้องใบที่เราเจอกับ spongy mesophyll เยอะๆอะมันก็ยังเขียวอยู่ get ปะดังนั้นเนี่ยข้อคอควายก็คือผิด นะครับ ต่อไปงองูนะครับ vascular bundle นะครับ เซลล์รอบท่อลำเลียงนะครับ ที่มีขนาดใหญ่และอยู่บริเวณเส้นกลางใบที่เหลือมีขนาดเล็กลดหลั่นกันไปและอยู่บริเวณเส้นใบย่อยๆ ก็เท่าที่อ่านก็ยังไม่ผิดเท่าไหร่นะครับอ่ะให้ถูกไว้ก่อน ซึ่ง ดังนั้นข้อที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะเป็นข้อกอไก่และคอควายนะครับ ตรงกับ choice ข้อที่ 2 อันนี้ก็ตามเฉลยเป๊ะๆเลยไม่มีอะไรนะครับ โอเคนะครับ ไปกันต่อนะครับที่ข้อที่ 8 นะครับ ข้อที่ 8 เนี่ยมีการให้ตัวแปรมานะเราแปลกมากหนู พี่ซันนะเคยเหมือนแบบถูกอบรมไว้ว่าถ้าเกิดเราออกข้อสอบนะครับสำหรับแบบหลักสูตรไทยอ่ะมันก็ควรจะใช้ตัวอักษรไทยอะไรแบบนี้ใช่ปะ <laughs> เออแต่อันนี้ให้ A B C D E นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราอาจจะมีความหลากหลายทางด้านของการ <laughs> อบรมหรือการใช้ภาษาอะไรแบบนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ซันแอบไปดูโจทย์ก่อนละกันเขาถามอะไรนะครับเขาถามว่ากระบวนการ A B C D คืออะไร และโครงสร้าง E กับ F คืออะไร แปลว่า A B C D เป็นกระบวนการนะครับ และ E กับ F เนี่ยเป็นชื่อโครงสร้าง อันนี้นะครับดูจากรูปก็น่าจะรู้เลยว่ามันเป็นภาพแสดงนะครับ กระบวนการ สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอก ซึ่งต้องประกอบจากกระบวนการแรก A ก็คือการถ่ายละอองเรณู นะครับ การถ่ายละอองเรณูนะครับ หรือว่า pollination นะครับ ซึ่งจะเป็นการใช้ลมใช้น้ำใช้สัตว์ใช้ผีเสื้อใช้ค้างคาวใช้ผึ้งใช้อะไรก็ได้ใช้เมนเดลยังได้เลย <laughs> นะครับอ่ะต่อไปนะครับ B boy นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการงอกหลอดละอองเรณูนะครับ การงอก pollen tube นะครับ หลอดเรณูเรณูโอเค ต่อไป C cat ยังคงเป็นกระบวนการเหรอ กระบวนการและจิ้มไปที่ egg กับ polar nuclei อันนี้เป็นกระบวนการที่เป็นเอกลักษณ์ในกลุ่มของพืชดอกเลยนะครับ ก็คือการปฏิสนธิซ้อนหรือว่า double fertilization นะครับ double fertilization ซึ่งการปฏิสนธิซ้อนของพืชดอกเนี่ยครับ เมื่อตัวของสเปิร์มเนี่ยเข้าปฏิสนธิกับไข่ ซึ่งตำแหน่งมันจะอยู่ด้านตรงกับตัว E ใช่ป่ะ มันจะกลายไปเป็นไซโกตครับ และไซโกตก็จะพัฒนาไปเป็น embryo ในขณะที่ตัวของสเปิร์มนะครับที่เข้าปฏิสนธิกับ polar nuclei polar nuclei เนี่ยเด็กๆต้องจำให้ดีเลยนะครับ มันมีคำว่า nuclei ใช่ป่ะ nuclei เนี่ยมันเป็นรูปพหูพจน์ของนิวเคลียส ดังนั้นโครงสร้างเนี้ยครับจะมีจำนวนสารพันธุกรรมเป็น diploid หรือ 2N ส่วนตัวของสเปิร์มเป็น haploid หรือ N เดียวใช่ป่ะ ดังนั้นเมื่อมันเข้าผสมกับ polar nuclei อะครับ มันจะกลายเป็นโครงสร้างที่มีสารพันธุกรรมเป็น triploid หรือ 3N นะครับ ซึ่งในเนื้อหาของมัธยมปลายเนี่ย มันแทบจะเป็นโครงสร้างเดียวเลยนะครับ ที่มีจำนวนสารพันธุกรรมเป็นแบบนี้ และโครงสร้างนี้มีชื่อว่า endosperm ครับ ซึ่งตัวของ endosperm เนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะของอาหารสะสมให้กับตัวอ่อนนะ ส่วน D-dog นะครับ โครงสร้างหรือกระบวนการนะถ้าเกิดเป็นโครงสร้างก็จะต้องเป็นใบเลี้ยงหรือ cotyledon นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกระบวนการก็คงเป็นการงอกของเมล็ดนะครับ การงอกของเมล็ดนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ ตัวเลือกที่ตรงกับที่เราทดกันมาทั้งหมดนะครับ ก็จะตรงกับตัวเลือกข้อที่ 5 ครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ตรงกับเฉลย Official นะครับ ที่ทางทปอปล่อยมาเหมือนกันนะครับอ่ะเราทำไมกาแล้วมันไม่ออก ข้อ 5 คือคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ไปกันต่อเลยนะครับที่ข้อที่ 9 นะครับ ข้อที่ 9 ลักษณะของข้อที่ 9 เนี่ย pattern เหมือนซ้ำกับข้อที่ 7 ที่ผ่านมาเลยถูกปะการให้ข้อย่อยๆมาแล้วถามว่าข้อใดถูกข้อใดผิดนะครับ ดังนั้นพอเจอเยอะๆ อย่าตาลายนะครับ เพราะว่าข้อที่ 9 เนี่ยเขาถามว่าข้อใดถูกต้อง ต้องมีสตินะครับ ข้อใดถูกต้องอ่ะดังนั้นเรามาจับผิดข้อย่อยๆกันนะครับสำหรับข้อกอไก่นะครับ ในภาวะปกติการลำเลียงน้ำจากรากขึ้นสู่ลำต้นเนี่ยต้องอาศัยแรงดึงจากการคายน้ำเป็นหลัก ถูกต้องเลยครับ การลำเลียงน้ำในพืชเนี่ยมันจะมีทิศทางจากรากไปสู่ใบถูกไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดเรา วิเคราะห์มันในแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ free body diagram <laughs> ได้ไหมในฟิสิกส์อะไรแบบเนี้ย เราจะเห็นได้ว่าการลำเลียงน้ำอ่ะมันเป็นการลำเลียงที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงโลก หนูแล้วแรงโน้มถ่วงโลกมันไม่ใช่น้อยๆนึกออกปะครับ แต่ถามว่าเราพืชมันทำยังไงให้น้ำมันสามารถถูกดึงเข้าไปสู่ใบได้นะครับส่วนขึ้นไปข้างบนได้ ปัจจัยหลักๆเลยเนี่ยมันเกิดมาจาก transpiration pull นะครับหรือแรงดึงจากการคายน้ำครับ ซึ่งแรงดึงจากการคายน้ำเนี่ยมันจะทำให้พืชประสบความสำเร็จในการลำเลียงน้ำแบบนี้ได้นะครับ มันจำเป็นจะต้องประกอบไปจากแรงในกลุ่ม capillary force นะครับที่ประกอบจาก cohesion force กับ adhesion force ที่เป็นน้ำกับน้ำดึงกันด้วยพันธะไฮโดรเจน แล้วก็น้ำกับหลอดไซเลมดึงกันนะครับ เนาะมันถึงจะสามารถทำให้ตัวของน้ำเนี่ยลำเลียงแบบสวนทางแรงโน้มถ่วงขึ้นไปได้ ดังนั้นกอไก่เนี่ยถูกต้องนะครับ ต่อไปขอไข่นะครับ การลำเลียงซูโครสในโฟลเอมนะครับ แล้วก็การลำเลียงน้ำในไซเลมเนี่ยมีทิศทางการลำเลียง ทั้ง ขึ้นสู่ยอดและลงสู่ราก จริงๆแล้วเนี่ยการลำเลียงอาหารนะครับ นะการลำเลียงอาหารเนี่ยมันได้ทั้งคู่นะ แต่ว่าพี่ซันว่าคำบรรยายมันก็ยังแปลกๆอยู่ดีนะครับ เพราะว่าการลำเลียงอาหารในโฟลเอมเนี่ยทิศทางของมันอ่ะจะเป็นจากแหล่งสร้าง หรือบริเวณที่มีความเข้มข้นของซูโครสสูงนะครับ ไปยังแหล่งรับ นะครับ หรือบริเวณที่มีความเข้มข้นของซูโครสต่ำนั่นเอง แล้วก็การลำเลียงน้ำเนี่ยไม่มีจากยอดไปรากนะ นึกออกไหมครับ ดังนั้นขอไข่เนี่ยผิดนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อคอควายนะครับ การลำเลียงน้ำเข้าสู่ไซเลมแบบ apoplast จำได้ปะเออ อันนี้ก็ยากขึ้นมานิดนึงเพราะว่าใช้ technical term นะครับ การลำเลียงน้ำสู่ไซเลมแบบ apoplast เนี่ย ก็คือการที่น้ำไหลออกอยู่รอบนอกผนังเซลล์นะครับ ผ่าน middle lamella อะไรแบบเนี้ย แต่ว่ามันจะลำเลียงได้จนกระทั่งถึงชั้น endodermis เท่านั้น เพราะมันจะเจอแถบ Casparian strip นะครับ ซึ่งตรงนี้ถูกต้องนะ เจอแถบ Casparian ในชั้น endodermis นะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนทิศทางการลำเลียงของน้ำนะครับ เป็นแบบ symplast นะครับ ก็คือไหลเข้าไปในเซลล์ แล้วก็ไหลระหว่างเซลล์ต่อเซลล์อ่ะ ผ่าน plasmodesmata ซึ่งเป็นลักษณะของ gap junction ขอโทษครับ พูดผิด cell junction นะ cell junction ที่พบในพืชนะครับ plasmodesmata แล้วก็ transmembrane นะก็คือเหมือนน้ำซึมผ่านระหว่างเยื่ออะไรแบบเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยถูกต้องเลยครับคอควายนะ ต่อไปงองูนะครับ การลำเลียงธาตุอาหารเข้าสู่ไซเลม สามารถเคลื่อนที่ผ่านชั้นคอร์เทกซ์นะครับ โดยการลำเลียงแบบ transmembrane เท่านั้น เนื่องจากอยู่ในรูปไอออน แล้วสู่ endodermis ก่อนเข้าสู่ไซเลมสำหรับการลำเลียงแร่ธาตุนะครับ แร่ธาตุที่พืชใช้เนี่ย อย่างเช่นพวกไนเตรตไอออนเนี่ย มันอยู่ในรูปไอออน และไอออนอะละลายไปกับน้ำนะครับ ไอออนนะครับ ละลายไปกับน้ำนะครับ พอมันละลายไปกับน้ำเนี่ยก็แปลว่า ไปกับไซเลมนะครับ การลำเลียงน้ำที่เราถูก mention ที่เราแบบไป mention ถึงในการลำเลียงน้ำในไซเลมเนี่ยครับ มันไม่ใช่การลำเลียงน้ำบริสุทธิ์อะหนู get ปะแต่ว่ามันเป็นการลำเลียงน้ำในรูปของตัวทำละลายที่อยู่ในสารละลายที่มันมีไอออนละลายอยู่ นึกออกปะดังนั้น พอพืชมันลำเลียงน้ำไปอะมันก็ลำเลียงไอออนไปด้วยอะครับ ดังนั้นมันไม่ได้จำเป็นจะต้องลำเลียงอยู่ในรูปแบบของ transmembrane เท่านั้นนะ แต่ว่าจะเป็น apoplast หรือว่า symplast เนี่ยก็ช่วยเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะ symplast นะครับ ตัวของเซลล์เนี่ยจะมีกระบวนการการจัดการไอออนให้มันเหมาะสมกับชีวิตของพืชด้วยนะครับ ดังนั้นงองูเนี่ยก็ไม่ถูกนะ ไม่ใช่ transmembrane อย่างเดียว ดังนั้นข้อที่ถูกก็จะเป็นกอไก่และคอควายครับ ตอบเป็นข้อ 1โอเคนะครับ อ่ะ ไปกันต่อเลยครับ ข้อที่ 10 นะครับ กราฟแสดงความกว้างของรูปากใบ การสะสมโพแทสเซียมไอออน แล้วก็ซูโครสนะครับ ในเซลล์คุมในช่วงเวลาต่างๆ เป็นดังนี้ ข้อ 10 เนี่ยนะครับ เด็กๆ พี่ซันเปิดมาเจอปุ๊บนะครับ พี่ยิ้มออกมาราวกับคนบ้าเลยทีเดียว <laughs> เพราะอะไรรู้ป่ะ พอพี่มั่นใจมากๆว่าลูกศิษย์ของพี่ซันนะครับ ที่เรียนกับพี่ซันในคลาสเนี่ย จะต้องทำข้อนี้ได้แน่เลย ใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ากราฟเนี้ย เหมือนกับชีตเรียนพี่เป๊ะเลยนะ เดี๋ยว insert รูปให้ดูนะครับ เออเนาะทำได้ใช่ปะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่ซันเล่ากราฟนี้ให้ฟังก่อนนะครับ กราฟนี้เนี่ยเราจะมีการพลอตนะครับตัวแปร 3 ค่า กราฟที่มีดาวเนี่ยครับตัวของดาวเนี่ยคือความกว้างของรูปากใบนะครับหรือ stomatal aperture ส่วนตัวของรูปสี่เหลี่ยมนะแล้วก็เป็นเส้นประตรงนี้เนี่ยคือโพแทสเซียมไอออนนะครับโพแทสเซียมไอออนแล้วก็ไอ้เจ้ารูปลูกศรเส้นทึบตรงนี้จะเป็นความเข้มข้นของซูโครสนะครับอ่ะทีนี้เรามาทบทวนนะครับกลไกการเปิดตัวของปากใบนิดนึงนะครับกลไกการเปิดตัวของปากใบพืชส่วนใหญ่จะเปิดปากใบตอนกลางวันนะครับเพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยมีช่วงคลื่นแสงนะครับที่ตรงกับช่วงคลื่นแสงสีฟ้านะครับหรือว่า blue light นะครับพอเขามากระทบตัวของใบพืชเนี่ยตัวของเซลล์ปากใบเนี่ยพอได้รับสัญญาณเนี้ยนะครับมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับทางด้านสรีรวิทยาทำให้มีการสะสมโพแทสเซียมไอออน นะครับสะสมโพแทสเซียมไอออนดังนั้นนะครับเด็กๆจะเห็นได้เลยว่าพอรุ่งเช้าพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยตัวของโพแทสเซียมไอออนเนี่ยครับมันจะมีการเพิ่มสูงขึ้น get ไหมเพิ่มสูงขึ้นนะครับและในขณะเดียวกันปากใบพืชก็อ้ากว้างขึ้นด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมันเป็นเพราะว่าพอตัวของ guard cell หรือว่าเซลล์คุมเนี่ยสะสมโพแทสเซียมไอออนเข้าไปแล้วเซลล์เขาก็จะมีความเข้มข้นของโพแทสเซียมไอออนที่เพิ่มขึ้นนะครับน้ำก็เลย ออสโมซิสเข้า นะครับน้ำก็เลยออสโมซิสนะครับ เข้ามาในเซลล์นะครับพอน้ำออสโมซิสเข้ามาในเซลล์เนี่ยเซลล์ก็เลยเต่งนะครับพอเซลล์เต่งปากใบก็เลยเปิด นะครับ ปากใบก็เลยเปิด อันนี้ก็จะเป็นกลไกนะครับของการเปิดตัวของปากใบพืชนะครับที่เปิดปากใบตอนกลางวันนะครับแบบง่ายๆสรุปนะครับทีนี้เนี่ยพอแบบว่าเริ่มกลางวันเริ่มแบบเริ่มบ่ายเริ่มอะไรแบบนี้แล้วอะครับตัวของโพแทสเซียมไอออนเนี่ยมันก็จะเริ่มมีความเข้มข้นที่ลดลงใช่ปะแต่ว่าพอตอนบ่ายเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นตลอดช่วงเช้าก็คือพืชเกิดการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วนะครับแล้วตัวของกาดเซลล์เนี่ยมันเป็นกลุ่มเซลล์ที่มีคลอโรพลาสต์ นะครับ พอมันมีคลอโรพลาสต์แล้วเนี่ยก็แปลว่ามันสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงสร้างน้ำตาลได้ ดังนั้นเนี่ยครับซูโครสก็เลยค่อยๆเพิ่มขึ้นในช่วงแบบสายๆเที่ยงๆบ่ายๆนะครับ แล้วพอซูโครสมันเข้มข้นมากขึ้นเนี่ย มันก็ส่งผลทำให้กากเซลล์ก็ยังคงรักษาความเข้มข้นของสารละลายเอาไว้ในเซลล์ได้ น้ำก็เลยยังคงอยู่ในกากเซลล์อะเซลล์มันก็เลยเต่งแล้วปากใบมันก็เปิดอ้าอยู่อย่างนั้นนึกออกไหมครับ ซึ่งพอปากใบของพืชเปิดอ้ากว้างๆแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้อัตราการคายน้ำของพืชสูงขึ้นด้วยนะครับ และนี่ก็คือกลไกนะครับในการแบบดำรงชีวิตของพืชนะในเรื่องของการรักษาความเข้มข้นของกากเซลล์เพื่อเปิดปากใบในตอนกลางวันนะครับ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าเขาถามอะไรเอ่ย พิจารณาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากเวลาบ่ายโมงนะครับ เป็นต้นไปแล้วก็ดูข้อความต่อไปนี้ <laughs> พี่ขอดูก่อนเลยนะ ข้อนี้ถามว่าข้อไหนไม่ถูกต้อง ตอนพี่ซันแบบว่ากาข้อสอบอะสารภาพอย่างหนึ่งเลยนะ บางข้อเนี่ย พอพี่ซันกาไปแล้วพี่ก็เอ้า ทำไมเราได้ไม่ตรงเฉลยล่ะ พอดูดีๆ อ๋อ เหมือนเขาถามว่าข้อใดไม่ถูก แต่พอข้อที่แล้วอ่ะมันเป็นข้อใดถูกอ่ะพี่ก็แบบทำเร็วๆไงพี่ก็นึกว่าต้องตอบเป็นข้อใดถูกมันก็เลยแบบสลับอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็นับได้ว่าพี่ก็เป็นคนที่สติไม่โอเคอยู่คนนึงเหมือนกันนะครับ ดังนั้นน้องๆต้องมีสตินะครับ อ่านดีๆนะ ข้อนี้ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ กอไก่นะครับ เมื่อขนาดของรูปากใบมีแนวโน้มลดลง จะทำให้การคายน้ำเพิ่มขึ้น เมื่อกี้เพิ่งพูดไปป่ะว่า ถ้าเกิดพืชมันอ้าปากกว้างอ่ะ อ้าปากใบกว้างๆอ่ะครับ น้ำมันก็จะสูญเสียไปทางปากใบได้มากทำให้อัตราการคายน้ำเพิ่มขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดรูปากใบมันอ้าน้อยอ่ะ มันจะปิดอ่ะ มันจะทำให้การคายน้ำลดลงสิครับ ไม่ใช่เพิ่มขึ้นครับ ดังนั้นกอไก่ก็ผิดละครับ โอเคนะ ต่อไปนะครับ ขอไข่ ในช่วงบ่ายนะครับ ที่มีการสะสมของซูโครสที่สูงในเซลล์คุม เป็นผลจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงทำให้เซลล์คุมสามารถรักษาความเต่งไว้ได้ ถึงแม้โพแทสเซียมไอออนจะลดลงไปก็ตามนะครับ อันนี้ก็จะตรงกับที่พี่ซันเล่าให้ฟังไปข้างต้นเลยนะ ดังนั้นขอไข่ก็ถูกต้องนะครับ คอควาย ช่วงกลางคืน รูปากใบแคบลงเรื่อยๆ เนื่องจากปริมาณซูโครสนะครับในเซลล์คุมมีแนวโน้มลดลง ส่งผลทำให้ค่าชลศักย์หรือว่า water potential นะครับเขาจะใช้สัญลักษณ์กลีบแบบนี้ เหมือนสามง่ามโพไซดอนนะครับอ่ะส่งผลทำให้ค่าชลศักย์นะครับภายในเซลล์คุมสูงกว่าเซลล์ข้างเคียง น้ำในเซลล์คุมจึงเคลื่อนที่ออกไปยังเซลล์ข้างเคียงทำให้รูปากใบแคบจนกระทั่งปากใบปิด เดี๋ยวนะ อ่านดีๆก็ ขออ่านตรงนี้อีกรอบนึงนะ พอซูโครสลดลงใช่ปะช่วงกลางคืน ชลศักย์ภายในเซลล์คุมเนี่ยมันสูงกว่าเซลล์ข้างเคียงตรงนี้แปลว่า ค่าชลศักย์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อน้ำจะออสโมซิสออก หนูนึกออกมันน้ำจะออสโมซิสไปทางไหนอ่ะมันจะมีค่าชลศักย์ชนแปลว่าน้ำศักย์แปลว่าพลังงานที่สะสมในโมเลกุลในสารอะไรแบบนี้ครับนึกออกไหมพลังงานศักย์พลังงานจลน์อะนะดังนั้นเนี่ยพอตอนกลางคืนเนี่ย ปกติน้ำต้องออสโมซิสออกจากเซลล์คุมใช่ป่ะ น้ำออสโมซิสออกจากเซลล์คุมเนี่ยครับมันแปลว่าตัวของ water potential ในเซลล์คุมเนี่ยมากนะครับ ในเซลล์คุมนะครับมี water potential ที่มากแล้วตัวของเซลล์ข้างเคียงเนี่ย นะครับ มี water potential ที่น้อย น้ำก็เลยออสโมซิสออกไปจากเซลล์นะครับดังนั้นข้อคอควายเนี่ยถึงแม้มันจะพิมพ์มายาวๆใช้ศัพท์ยากๆแต่อ่านดีๆก็ถูกต้องนะครับ งองูนะครับเมื่อการสะสมโพแทสเซียมไอออนที่เซลล์คุมเนี่ยลดลงในช่วงเย็น คล้ายๆกับข้อคอควายเลยนะ โพแทสเซียมไอออนลดลงในช่วงเย็นทำให้ค่าชลศักย์ภายในเซลล์คุมสูงกว่าเซลล์ข้างเคียงอันนี้ยังใช่อยู่นะน้ำจากเซลล์ข้างเคียงจึงเคลื่อนที่เข้าสู่เซลล์คุม จนทำให้เซลล์คุมเต่งมากขึ้นและรูปากใบเปิดมากขึ้น <laughs> ไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่แล้วนะอันนี้แบบ เป็นแบบ ประโยคกลับกันเลยอะกับเรื่องจริงนะครับดังนั้นถ้าข้อคอควายถูกอะข้ององูก็คือผิดแล้วอะครับ โอเคนะครับดังนั้นข้อที่ไม่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่และไม่ใช่ขอโทษครับข้อที่ไม่ถูกเอาอีกแล้วไม่ถูกคือกอไก่ใช่ป่ะกอไก่แล้วก็งองูครับจะตรงกับข้อที่3โอเคนะครับข้อที่3ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ episode ที่2นะครับข้อที่6ถึงข้อที่10นะครับถ้าเกิดน้องๆนะครับรู้สึกว่าเรียนไปแล้วได้ความรู้ได้ประโยชน์นะครับพี่ซันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามพี่ซันในทุกช่องทางนะครับเพื่อที่จะให้บุญกุศลในครั้งนี้ทำให้น้องๆสอบติดนี่เล่นของนิดนึงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย